ไม่ระวังนี่ครับผ่านสนท่าข้ามเสร็จที่เรียบร้อยอันนี้จะสองความแรง ไปแม่เสียซื้อตัวติดเตี้ยเทศสี่สี่สามสองหนึ่ง แนวนี้ที่สอง
ที่ปวด
แจ้งวอศูนย์หนึ่ง
หัวแตกเหรอ
ถลอกเฉยๆพี่
อ๋อ
หัวเลยเหรอ
ไม่หัก ไม่หักนะ
ไม่มันถลอกเฉยๆ
แนวนี้เจ็ด สี่ หมดแล้ว สองเป็น อันนี้ที่สองว่าหนึ่งประเด็น ยี่สิบห้าที่ใดสี่ศูนย์หนึ่ง
มาด้วยกันป่ะ มาด้วยกันใช่ไหมล้มเองเหรอ
ล้มเองล้มเองอยู่แล้ว ตอนที่เช่าเข้าใหม่ด้วยบางแคเลยหก
ส่งเสร็จแล้วมึงก็เลยไปเลย หวานทิ้งไว้แล้วกูไปคุยเองพระรามสองอ่ะ
มาแก้ประเด็น
เฮ้ย มึงก็เลยไปเลย